สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมพัชจาก droidsans ครับ มาพร้อมกับสมาร์ทโฟนที่ตอนนี้ร้อนแรงสุดๆ มาพร้อมกับสีแดงด้วย นั่นก็คือ Samsung Galaxy S20 FE นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้นะครับพอออกตัว Preview Hands On ไป ทุกคนถามเข้ามากันมากมายเลยทีเดียวทำให้เราต้องกลับมาจัดรายการตอบรัวกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอันมีค่าของทุกท่านที่อุตส่าห์มาดูคลิปของเรานะครับ เริ่มกันเลยคำถามข้อแรก ตัวเครื่องทำจากวัสดุอะไร ฝาหลังของ Samsung Galaxy S20 FE นะครับทำมาจาก Reinforced Polycarbonate นะครับ แบบเดียวกับ Galaxy Note 20 ที่เป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวของ Polycarbonate นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่แตกถ้าตก ถ้าเป็นฝาหลังกระจกเนี่ยตกแล้วแตกแน่นอนนะครับ ส่วนตัวเฟรม ดีดแรงไปหน่อย ตัวเฟรมนี่เขาไม่ได้บอกมาตอนเปิดตัวว่าเป็นอะไรนะครับ แต่ว่าพอลองมา ตอนนี้อยู่ในห้องแอร์ไง มันเย็นนะ น่าจะเป็นโลหะครับ แล้วเราก็ลอง คือออกแรง สุดแล้วก็ไม่มีอาการว่ามันจะงอได้ ตัวเฟรมเนี่ยผมว่าเป็นโลหะเหมือนกับโน้ต20 เช่นกันครับ ข้อที่ 2 ถามเข้ามาว่าทำไมเลือกใช้กระจกเป็น Gorilla Glass 3 ไม่เป็น 4 5 6 ซะอย่างนั้น มันมีความแตกต่างกันตรงไหนจะแตกง่ายหรือเปล่านะครับ คือไอ้ส่วนของตัวกระจกนะครับบน S20 FE เนี่ยมันก็จะมีส่วนของหน้าจอ ที่เป็น Gorilla Glass 3 แล้วก็ชิ้นที่ 2 ก็คือตัวของกระจกโมดูลกล้อง อันนี้ก็เป็น Gorilla Glass 3 เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดลองย้อนกลับไปตอนที่คุณเจอรี่เขาชอบเอาวัสดุที่มีความแข็งแรงอ่ะมาขีดขีดขีด Gorilla Glass นะครับก็จะจบที่ประมาณเลเวล6เลเวล7เหมือนกันหมด แม้แต่ตัว Victus นะครับ Glass 7 เอง ก็ทนรอยขีดข่วนได้ที่ระดับเดียวกัน ถ้าเรื่องของความทนทานต่อการขีดข่วนครับจากวัสดุอื่นๆเนี่ยผมว่า Glass 3 ก็แข็งไม่แพ้ Glass 5 Glass 6 นะครับ แต่ถ้าระยะความสูงของการตกหล่นแล้วจอแตกเนี่ยน่าจะน้อยกว่าแน่นอนนะครับ ซึ่งอันนี้ S20 FE มีอะไรประกันจอแตก 1 ปีครับ ข้อที่ 3 ครับ หน้าจอของ Samsung S20 FE โค้งหรือเปล่า มันก็ไม่น่าจะโค้งแล้วนะ ไม่น่าจะโค้งนะครับ ข้อที่ 4 สีด้านเนี่ย matte หรือเปล่า ที่เขาฟ้องกันเป็นคนละล้านละล้านไหม อ๋อ matte หรือเปล่า เป็นสี matte หรือเปล่าใช่ไหมครับอันนี้ matte แน่นอนครับผม เพราะว่า Samsung เนี่ยเลือกใช้เป็น Haze Finish นะครับทำให้ตัวฝาหลังเนี่ยยังมีความเงาเวลาสะท้อนแสงอยู่ แต่ผิวชั้นนอกสุดเนี่ยเป็นแบบ matte นะครับ ข้อที่ 5 ครับถามเข้ามาว่าทาง droidsans คิดว่าสีไหนสวยสุด
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
Cloud Red แต่มันไม่มีแค่สีเดียวนะครับ อีกสีหนึงที่อยากเห็นมากๆ เพราะยังไม่ได้สัมผัสเลยก็คือตัวของ Cloud Orange นะครับตัวนั้นคือมันจะเป็นโทนสีส้มนะครับ ที่เขาบอกว่าคนละแบบกับพวก Mystic Bronze ของ Galaxy Note หรือ Galaxy 4 นะครับ แล้วตอนที่ไปจับเนี่ยตัวจริงยังไม่มา ก็เลยยังไม่ได้เห็นเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ก็ขอให้ Cloud Red ก่อนแล้วกันนะครับ จากทั้งหมดนะครับก็มี Cloud Navy นะครับ Cloud Mint Cloud Lavender Cloud Red นะครับที่เป็นสีสีหลักนะครับ ส่วนอีก2สีที่มีขายเฉพาะออนไลน์แบบ Limited เท่านั้นคือตัว Cloud White สีขาวนะ กับตัว Cloud Orange ที่เป็นสีส้ม ข้อที่ 6 นะครับ หน้าจอ 120 Hz เนี่ยปรับเป็น 60 ได้หรือเปล่า หรือว่าตั้งค่า 110 อย่างเดียวเท่านั้น อันนี้สามารถปรับได้นะครับ ตามนี้เลยนี่ จากการตั้งค่าแบบสูง นะ แล้วก็เลือกปรับเป็นแบบมาตรฐานได้นะครับ ไม่ต้องกลัว แต่ว่ามันจะมีแบบ force หรือว่าบังคับ 120 Hz นะครับ คือถ้าเราเปิดแบบสูงไว้เนี่ย ระบบมันจะปรับ auto นะครับเทียมซุงบอกว่าอาจจะปรับหน้าจอให้เฮิร์ตซ์ต่ำมากๆสำหรับการดูหน้าเว็บไซต์หรืออ่านอีบุ๊กนะครับ แล้วก็ปรับสูงขึ้นมาตอนที่เราใช้งานพวก OS ต่างๆ รวมถึงตอนเล่นเกมด้วยนั่นเอง ที่ทาง Samsung นะครับเลือกให้เป็นการปรับ refresh rate ของหน้าจอแบบ auto นั้นเนี่ยเพื่อช่วยประหยัดพลังงานนั่นเองครับ ข้อที่ 7 ถามว่า Galaxy S20 FE รองรับ eSIM หรือเปล่า อันนี้ต้องบอกว่าไม่รองรับนะครับผม ข้อที่ 8 ถามว่ามี NFC แล้วก็ Samsung Pay หรือเปล่า ต้องบอกว่ามี NFC นะครับ สามารถใช้ NFC Payment ไปแตะแล้วจ่ายได้ แต่ว่าตัวระบบเนี่ยไม่ได้รองรับ Samsung Pay นะครับ ข้อที่ 9 ระบบเสียง Dolby Atmos สามารถเปิดใช้งานได้เลยไหม โดยไม่ต้องเสียบหูฟัง มาดูกันนี่นะครับ จากหน้าจอหลัก เราสามารถจะเลือกเปิดนะครับตัวของระบบเสียง Dolby Atmos ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้หูฟังครับ สามารถใช้ลำโพงจากตัวเครื่องนี่แหละทำได้ ซึ่งสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเราดูหนังฟังเพลง หรือว่าเปิดเป็นโหมดเสียงนะครับ นี่เลยมีให้เลือก ข้อที่ 10 มีรูหูฟัง 3.5 หรือเปล่า ข้างบนก็ไม่มี ข้างล่างก็ไม่มีครับ รุ่นนี้ไม่มีรูหูฟัง 3.5 มม นะครับ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือดีขึ้นหรือยัง <laughs> ผมว่านี่หลายคนน่าจะถามมาเพราะว่าตอนที่ใช้พวก S20 Note 20 ที่เป็นอัลตราโซนิกเนี่ย จังหวะหรือการกดในการสแกนเนี่ยอาจต้องฝึกหรือว่าต้องมีการวางนิ้วไม่ต้องแรงมากนะครับ แต่ว่าตัวนี้ใช้เป็น optical นะครับ ก็สามารถจะกดสแกนนิ้วได้นะครับ จะแรงจะเบาก็สามารถปลดล็อกได้ง่ายขึ้นครับ ข้อ 12 Samsung S20 FE กันน้ำหรือเปล่า ตัวนี้ผ่านมาตรฐาน IP rating 68 นะครับ เดี๋ยวเราแช่น้ำให้ดูเลยละกัน ซึ่งมาตรฐานตรงนี้นะครับ ก็หมายความว่ากันฝุ่นเข้าเครื่องไม่ได้นะครับ แล้วก็สามารถกันน้ำได้ คือจุ่มลงไปในน้ำหรือว่าจมน้ำไปเนี่ยที่ความลึก 1 เมตรได้ 30 นาที ตัวเครื่องรองรับ Wi-Fi 6 หรือเปล่า แน่นอนรองรับอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 5 นี่ Samsung Galaxy S20 FE รองรับระบบชาร์จแบบไร้สายหรือ Wireless Charge หรือเปล่า แน่นอนว่าตัวนี้รองรับนะครับ สามารถใช้งานกับ Wireless Fast Charge ได้ที่ 15 วัตต์ รวมถึงมี Wireless Power Share นะครับ สามารถจะแชร์แบตเตอรี่จากตัวเครื่องให้อุปกรณ์ไร้สายอื่นๆได้ด้วยนะครับ เช่น Galaxy Buds Galaxy Watch ก็สามารถจะเอามาวางแปะแล้วชาร์จแบตได้เลย อยากให้ลอง test ลำโพงให้ฟังหน่อย อ่ะ จัดไปเลยครับ
Little closer 'cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a Slurpee. Now.
ข้อที่ 16 ถามมาว่ารอรีวิวกล้องครับผม อันนี้รออีกแป๊บนึงแล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวมี sample ให้ดูก่อนนะครับว่าภาพถ่ายเป็นยังไงบ้าง กล้องหน้าเป็น Fixed Focus หรือ Auto Focus นะครับสำหรับกล้องของ S20 FE นะครับ ก็เป็น Fixed Focus ความละเอียด 32 ล้านพิกเซลนะครับผม กล้องหลัง 12 ล้านพิกเซล น้อยเกินไปไหม ดีพอหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องบอกว่าพิกเซลไม่ใช่ทุกอย่างนะครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ย ส่วนสำคัญก็คือขนาดของเซ็นเซอร์กล้องมากกว่าว่าเล็กใหญ่แค่ไหน แล้วก็ตัวพิกเซลมีขนาดกี่ไมครอน คือถ้าพิกเซลมันใหญ่มันเก็บแสงได้ดี ภาพที่ออกมาก็จะคมชัดนะครับ ไม่ได้เกี่ยวว่าจะ 12 ล้านหรือ 108 ล้านพิกเซลนะครับ เซ็นเซอร์กล้องเนี่ยใหญ่เท่ารุ่นพี่หรือเปล่า เซ็นเซอร์กล้องหลักของ S20 FE เอาตัวหลักแล้วกันเนาะ 12 ล้านพิกเซลนะครับ มีขนาดของเซ็นเซอร์อยู่ที่1ส่วน1.76 นะครับ ซึ่งเท่ากันกับ Galaxy S20 เลย คือเป็นตัวเดียวกันนั่นแหละ ไม่ได้เทียบกับตัว S20 Ultra เนาะ อันนั้นคนละไซส์กันนะครับ ตัวกล้องปรับรูรับแสงได้ไหม ฟีเจอร์นี้เนี่ยได้ตายจากเราไปแล้วนะครับ คือย้อนกลับไปตอนแรกจำได้ว่ามาตอน S9 ใช่ไหม หลังจากนั้นก็มีใช้งานอยู่ประมาณรุ่น 2 รุ่นนะครับ แล้วก็หายไปเลยนะครับ กับตัวฮาร์ดแวร์ที่สามารถจะปรับรูรับแสงของตัวกล้องได้นะครับ ข้อ 21 ก็ถามมาเลยว่ากล้องโหมด Pro ปรับอะไรได้บ้าง มาเลย ส่วนของโหมด Pro Camera นะครับ อันนี้สามารถจะเลือกปรับตั้งแต่ ISO นะครับ แล้วก็มีค่ารูรับแสงนะครับ ปรับ Exposure ปรับ Auto Focus นะครับ เป็น Manual Focus ก็ได้นะครับ ปรับ White Balance แล้วก็ปรับเรื่องของค่ามาตรฐานโทนสีนะครับ ว่าเป็นสีอ่อนหรือความเข้มระดับสีไฮไลท์เงานะครับ ก็สามารถจะเลือกปรับได้ด้วยสำหรับ ISO ครับ ก็เริ่มต้นที่ 50 ไปจนถึง 3,200 นะครับ อันนี้คือแบบ Manual นะครับ ถ้าเกิดว่าค่ารูรับแสงเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ 1 ต่อ 12,000 นะครับผมแล้วก็สูงสุดที่ 30 วินาที ข้อ 22 นะครับ อยากให้สอนการใช้งานโหมด Pro Video อันนี้ก็ ถ้าในโหมด Pro Video นะครับ ก็จะมีเรื่องของการตั้งค่าต่างๆ ใครที่คุ้นเคยกับการถ่ายวิดีโออยู่แล้วเนี่ย พอเจอหน้าจอแบบนี้น่าชอบกันแหละนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีตั้งแต่เรื่องของการจับโฟกัสนะครับ ที่เราสามารถจะเลือกพื้นที่โฟกัสได้ว่าจะเป็นแบบไหนเป็น center หรือเป็นหลายจุดนะครับ แล้วก็มีตัว histogram นะครับให้ดูว่าสีความสว่างของภาพตอนนั้นเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ดูได้เห็นไหมเป็นเลเวลขึ้นมานะครับ มีส่วนของมิกเซอร์ระดับเสียงนะครับ วัดว่าเสียงที่บันทึกเข้ามาเนี่ยฝั่งซ้ายฝั่งขวาที่เป็นสเตอริโอนั้นเนี่ยมีความดังความเบาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถจะควบคุมตัวเสียงได้หมดเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องของซอสของเสียงนะครับว่ามาจากไมโครโฟน มาจาก USB ที่เสียบเข้ามา หรือว่ามาจากไมโครโฟนบลูทูธนะครับ อันนี้เป็นข้อดีสำหรับใครชอบถ่าย vlog นะครับ คือจะเป็นหูฟังบลูทูธทั่วไปอย่าง Galaxy Buds หรือตัว Buds Live นะครับ ก็สามารถนำมาใช้งานเป็นไมโครโฟนได้ ส่วนค่าอื่นๆนะครับ เช่นพวกโฟกัสเนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็นสายที่แบบชอบอารมณ์มีการ shift โฟกัสบ่อยๆ หรือว่าปรับโฟกัสไปหน้าหลังเนี่ย อันเนี้ยอาจจะลองมาเล่นระหว่างถ่ายทำนะครับ คือลองดันโฟกัสจากวัตถุหน้าไปหลังด้วยมือเนี่ย อันนี้ก็จะคุม mood and tone เวลาถ่ายได้ดีกว่า ส่วนที่เหลือก็ค่อยๆลองเล่นไปนะครับ เช่นพวก ISO นะครับ หรือว่า shutter speed อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกันเรื่องความสว่างความมืดของภาพด้วยนะครับ ข้อ 23 นะครับ ถามมาว่า Galaxy S20 FE นั้นสามารถอัดวิดีโอด้วยความละเอียดสูงสุดได้เท่าไหร่ ต้องบอกว่าตัวนี้เพราะเป็นรุ่น FE Fan Edition ทุกอย่างได้มาจากรุ่นพี่เกือบครบแล้วขาดอย่างเดียววิดีโอไม่ถึง 8K นะครับ ตัวนี้สูงสุดที่ 4K 60 เฟรมทั้งกล้องหน้าและหลัง ข้อ 24 นะครับ ถามมาว่ามีกล้องกันสั่นหรือเปล่า แหม อันนี้ไม่ต้องกลัวครับ เราเปิดโหมดกล้องขึ้นมา เลื่อนไปที่วิดีโอจะเห็นรูปมืออยู่ด้านบนนะครับ สามารถจะเลือกเปิดโหมด Super Steady ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถเลือกใช้งานนะครับ ทั้งตัวกล้องหลัก หรือว่ากล้อง Ultra Wide ก็ได้ จะมีเฉพาะกล้องหลัง กล้องหน้าไม่มีนะครับ
ลองโหมดกล้องกันสั่นนะครับของ Samsung Galaxy S20 FE กันนี่ก็เป็นกล้องหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกมาที่ด้านหน้า เดี๋ยวมาลองดูกันว่าน้ำในแก้วนี่มันสั่นมากน้อยแค่ไหนเวลาเราขึ้นบันไดนะครับ นี่นะครับ step ของการใช้พวกวิดีโอกันสั่นพวกนี้นะครับ ก็มา test เรื่องของการขยับเคลื่อนไหวเร็วๆนะครับ ว่ากันสั่นมันโอเคแค่ไหนนะครับ แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ทำงานได้ประมาณไหนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม หายใจไม่ทันแล้วครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับสำหรับกล้องกันสั่นของตัว S20 FE ครับ
กล้องหน้าเซลฟี่มีโหมดถ่ายภาพกลางคืนหรือเปล่า ตัว Bright Night นะครับกล้องหน้าก็สามารถจะใช้งานได้นะครับกับโหมดกลางคืนนะครับแต่ฟีเจอร์นี้มันซ่อนอยู่ในส่วนของโหมดเพิ่มเติมนะครับยังไงลองกดไปที่ฝั่งขวาสุดดูก่อนแล้วถ้าเกิดว่าใช้บ่อยยังไงก็ใช้ตัว option เนี่ยลากออกมาวางไว้ข้างนอกได้นะครับ ข้อที่16ถามมาว่าจะซื้อเป็นมือถือเครื่องแรกให้แม่ดีไหมต้องถามว่าคุณแม่ย้ายมาจากเครื่องไหนรุ่นอะไรนะครับเอาจริงแล้วตัวนี้ก็ถือว่าสเปคคุ้มนะครับครบครันมากๆคือกล้องก็ดีนะครับตัวเครื่องขนาดกำลังพอเหมาะหน้าจอใหญ่สวยงามนะครับคือซื้อเป็นเครื่องแรกให้ใครผมว่าทุกคนก็ชอบหมดนั่นแหละ ข้อ27นะครับถามมาเกี่ยวกับการจองว่าที่บอกว่าจอง 4G ได้อัพเป็น 5G เนี่ยคืออัพ CPU เลยหรือเปล่าใช่แล้วครับผมนอกจากอัพจาก 4G เป็น 5G แล้วคือเปลี่ยนชิปเซ็ตเลยนะครับจาก Exynos 990 เป็น Snapdragon 865 ซึ่งถ้าเกิดอยากจะจองก็ต้องรีบหน่อยเพราะว่าหมดเขตวันที่ 11 ตุลาคมนี้แล้วนะครับ ข้อที่ 18 นะครับคำถามก็คือรอบจองเนี่ยของแถมมีอะไรให้บ้าง อันเนี้ยมันแล้วแต่ตัวแทนจำหน่ายครับอย่าง Samsung เนี่ยก็อาจจะมีพวกประกันจอแตกใช่ไหมส่วนที่อื่นนะครับถ้าเป็นตัวแทนจำหน่ายเช่น AIS dtac Lazada นะครับพวก JD หรือว่าพวกร้านค้าอย่างเช่น Jmart Power Buy พวกนี้ก็จะมีของแถมแตกต่างกันไปแล้วแต่โปรจองของแต่ละที่นะครับยังคงต้องลองเช็คดูซึ่งตรงนี้ครับ droidsans มีการเขียนบล็อกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจองค่ายไหนได้ของแถมอะไรลองกดลิงก์ไปดูได้เลย ข้อ 29 ถามมาว่า Samsung Galaxy S20 FE วางขายเมื่อไหร่ตอนนี้ยังไม่ได้วางขายแต่อยากให้รีบไปจองก่อนเพราะว่าคุณจอง 4G คุณได้ 5G คุณซื้อ 5G คุณอัพความจุเป็น 26 กิกนะครับเพราะฉะนั้นรีบไปจองก่อนดีกว่าคุ้มค่ากว่าตอนขายจริงแน่นอน ข้อ 30 คือจะมีเคสไหมครับ เคสหมายถึงว่าอะไรหมายถึงแถมมาในกล่องหรือเปล่าหรือว่าซื้อแยกต่างหากคือซื้อแยกเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ Samsung ก็เอามาขายแน่นอนแต่ที่แถมมาในกล่องเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่มีนะครับซึ่งอันนี้ไหนๆก็ถามมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะบอกเลยละกันว่าในกล่อง Samsung Galaxy S20 FE นั้นมีอะไรมาให้บ้างนะครับก็ต้องบอกว่ามาพร้อมกับหม้อแปลงนะครับชาร์จเร็ว 15 วัตต์ ตัวเครื่อง 25 วัตต์สูงสุดนะครับในกล่องแถมมาแค่ 15 วัตต์นะครับพร้อมกับสาย USB Type C นะครับมีฟิล์มกันรอยแปะมาให้เลยตั้งแต่แกะกล่องครับไม่ต้องลอกไม่ต้องเปลี่ยนนะสามารถใช้งานได้แต่สิ่งที่หายไปก็คือเคสใส รุ่นนี้ไม่แถมมาแล้วกับหูฟังก็ไม่ได้แถมมานะครับแต่เห็นว่าจะมีขายผ่าน online store ของ Samsung นะครับในราคาลด 50% ครับ ข้อ 31 ไม่รู้ถามหรือแอบบ่นมานะครับว่าทำไมเพิ่งออกตอนนี้เพิ่งซื้อรุ่นอื่นไปแท้ๆ <laughs> อย่าว่าแต่เพื่อนๆเลยครับเอาจริงๆแล้วทีมงานหลายคนก็หลังหักเหมือนกันครับ เนี่ยห้องตัด ขายเครื่องเก่าไปแล้ว กด FE แทน 2 คนแล้ว ห้องคอนเทนต์อีกคนนึง ข้อ 32 ครับอยากให้เปรียบเทียบระหว่าง Galaxy S20 ครับรุ่นพี่กับ S20 FE ตัวใหม่นี้ว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวจัดให้ทีหลังนะครับ ข้อ 33 ครับถามมาว่า Galaxy S กับ Galaxy Note เนี่ยเอาจริงๆแล้วต่างที่ปากกา S Pen อย่างเดียวเลยหรือเปล่า ถ้าจะมองว่าต่างกันแค่นั้นก็ใช่ครับตัวหนึ่งมีปากกา S Pen ตัวหนึ่งไม่มีปากกาแต่จริงๆแล้วเนี่ยฟังก์ชันของ S Pen เนี่ยมันหลากหลายมากๆครับยังไงลองไปดูคลิปนะครับที่เรามีการรวบรวมฟีเจอร์ของ S Pen ทั้งหมดเนี่ยมาโชว์ให้ดู แล้วก็จะรู้ว่าเฮ้ยความแตกต่างไม่ใช่แค่ S Pen แล้วแต่ฝั่งตัวซอฟต์แวร์ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยก็ต่างกันเยอะมากๆเหมือนกันนะครับ ข้อ 34 นะครับถามมาว่ารีวิวเต็มจะมาเมื่อไหร่ครับอันนี้ก็บอกว่าเร็วนี้แล้วครับ ข้อ 35 ตอนรีวิวขอแบบละเอียดเลยได้ไหมนะครับข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้างอันนี้จัดให้แน่นอนขอใบ้นิดนึงแล้วกันว่าจะมาเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเราเองก็จองเครื่องล็อตแรกไปด้วยนะครับคาดว่าของจะมาวันที่ 9 ยังไงเดี๋ยวจะพยายามนะครับไปบีบคอทีมตัดว่าให้ถ่ายเสร็จภายในวันนั้นและขึ้นวันที่ 10 เลยเผื่อบางคนอยากจะรีบจองกันก่อนครับเพราะว่าวันสุดท้ายที่จองแล้วได้อัปเกรดสเปคเนี่ยคือ 11 ตุลาคมนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาถามคำถามเกี่ยวกับ Samsung Galaxy S20 FE กันมากมายล้นหลามจริงๆนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ส่งต่อไปด้วยนะครับเผื่อใครมีเพื่อนๆที่กำลังมองหาหรือกำลังจะเปลี่ยนมือถือแล้วมองรุ่นนี้อยู่ด้วย หรือถ้าเกิดไม่ได้มองก็อยากให้มาเล็งรุ่นนี้เพิ่มเข้าไปเพราะว่าราคานี้สเปคนี้คุ้มจริงๆนะครับและยังไงก็ฝากกด subscribe ช่อง droidsans นะครับผมเพราะว่าอย่าลืมเรายังมีรีวิวตัวนี้ให้ติดตามมันอยู่นะสวัสดีครับ